การมโภคีบุคคลผู้สแสวงหาโภคทรัพย์โดยชอบธรรมโดยไม่ทารุณครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำแจกจ่ายกระทำบุญและเป็นผู้ไม่กำหนัดไม่หมกมุ่นไม่จดจอ่อเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์นั้นนี้เป็นผู้เลิศประเสริฐเป็นใหญ่สูงสุด คารวาชันเลิิ์ขหบดีในบรรดากามโภคีคือผู้บริโภคการเหล่านั้นกามโภคีผู้ใดสแสวงหาโคกรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดขัดด้วยครั้นสแสวงหาโคกรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดขัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วยแบ่งปันโคกรัพยบบำเพ็ญบุญด้วยไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภกรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยขหาบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาสแสวงหาโภกรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดคัดควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นขหาบดีกามาโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ขหาบดี การมโพคีจำพวกนี้เป็นกามรมโพคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามรมโพคีทั้งหลายเปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสดในคข้นเกิดจากนมส้มในยใสเกิดจากในคนหัวในยใสเกิดจากในยใสหัวในยใสปรากฏว่าเลิศ กว่าบรรดารถอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นข้อนี้ฉันใดกามโภคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดาการมโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแล